ครับสำหรับแคมเปญนะครับแน่นอนครับในส่วนของโตโยต้าสุพรรณบุรีสุพรรณของเรานะครับก็มีแคมเปญพิเศษแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นรถทุกรุ่นนะครับดาวเริ่มต้นที่
ค่ะ สวัสดีค่ะชาจาก Forte Motor Thailand นะคะ ตอนนี้ชายืนอยู่ที่โตโยต้าสุพรรณบุรีสาขาสำนักงานใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะชาจะพาทุกท่านมาชมรถพร้อมชุดแต่งสวยๆ จาก Formulas by fortezza ไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะ จะมาดูว่าที่นี่มีมาตรการการป้องกันโควิด -19 ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันข้างในเลยค่ะ ตอนนี้นะคะชาก็อยู่ด้านในโชว์รูมแล้ว เดี๋ยวเราไปถามกันดีกว่านะคะ ว่าที่นี่มีโปรโมชั่นเด็ดร้อนแรงอะไรบ้างค่ะ ค่ะขอเชิญค่ะพี่ผู้จัดการนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอให้พี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับผมเอกนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทโตโยต้าสุพรรณบุรีสาขาสำนักงานใหญ่นะครับ
วันนี้นะคะที่ชามาถึงสุพรรณบุรีเนี่ยอยากจะสอบถามพี่เอกว่ามีโปรโมชั่นเด็ดร้อนแรงอะไรบ้างนะคะสำหรับแคมเปญตอนนี้ค่ะ
ครับ ในส่วนของโตโยต้าสุพรรณบุรีสุพรรณของเรานะครับก็มีแคมเปญพิเศษแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นรถทุกรุ่นนะครับดาวเริ่มต้นที่0
ค่ะ
บาท
0 บาทเลย
ใช่ดาวเริ่มต้น0 บาทเลยนะครับ
โอ้โห
ซึ่งถ้าเกิดว่าตัวนี้สามารถที่ในช่วงเศรษฐกิจอย่างเงี้ยนะครับใช้เงินน้อยมากแค่0
ค่ะ
บาทก็ออกรถได้
ออกรถได้ง่ายว่างั้นเถอะนะคะ
ใช่ใช่ครับเราไปดูในแต่ละรุ่นแล้วกันว่ามีโปรโมชั่นเด็ดๆอะไรบ้างนะครับ
เริ่มจากรุ่นอะไรก่อนคะพี่เอก
เริ่มจากตัวนี้เลยครับกระบะ Z Edition ตัวเตี้ยหน้าหล่อของเรานะครับ
ตัวเตี้ยหน้าหล่อสายซิ่ง
ดาวเริ่มต้นใช่ครับดาวเริ่มต้นที่0
ค่ะ
บาทนะครับผ่อนเดือนละ 5,849 บาทเท่านั้นเอง
ผ่อนสบายมากๆเลย
ผ่อนสบายๆช่วงเหมาะกับช่วงโควิดแบบนี้เลยนะครับผ่อนแบบสบายๆใช่ครับ
ดาว 0% ค่ะ
ต่อไปนะครับในส่วนของใครที่ชอบเป็นกระบะ
ค่ะ
Revo ยกสูงนะครับ4ประตูยกสูงของเราช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับดอกเบี้ย 0% นะครับดอกเบี้ย 0% นะครับ
ค่ะ
พิเศษกว่านั้นเรามีพร้อมชุดแต่ง Mountain X ของ fortezza
ค่ะ
ให้ฟรีเลย1 ชุดนะครับ
ก็คือรอบคันจัดเต็ม
ใช่รอบคัน20 ชิ้น
ฟรีด้วยใช่ไหมคะ
ฟรีใช่มูลค่าประมาณ 30,000 กว่าบาทฟรีเลยนะครับ
สุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับโปรตัวนี้
ใช่ครับ ใช่ครับครับก็จะมีในส่วนของใครที่อาจจะเป็นเพิ่งเริ่มทำงานนะครับอยากได้รถสักคันหนึ่งไว้ขับใช้งานนะครับก็จะเป็นพวกรถเก๋งนะของเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับในส่วนของ
ค่ะ
Yaris a-Trip นะครับเป็นรถ
ยาริสเอทีฟค่ะ
เก๋งนะครับสไตล์สปอร์ตตัวนี้นะครับก็ดาวเริ่มต้น0 บาทเหมือนกัน
เราเริ่มต้น0 บาทอีกแล้ว
ใช่ผ่อนเดือนละประมาณ 5,200 นะครับ
5,200 ถูกมาก
ใช่ พร้อมพิเศษกว่านั้นนะครับ เรายังมีชุดแต่ง
ๆค่ะ
Fortezza ให้รอบคันอีกด้วย
อ่ะมีชุดแต่งอีกแล้วนะคะเก๋งก็ไม่แพ้เหมือนกันกับกระบะ
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้อง
นะคะก็มีด้วย
ถูกต้องครับหรือใครที่ชอบเป็นแบบรถเก๋งสไตล์สปอร์ตฮัชแบ็ก5ประตู
โอ้โหจัดเต็ม ฮัชแบ็ก5ประตูก็มี4ประตูก็มี
ก็มีใช่ ถ้าเป็น 5 ประตูก็จะเป็นยาริส
ค่ะ
ยาริสเนี่ยผ่อนเดือนละประมาณ 5,300 ดาวน์0
5,300
บาทเหมือนกัน
ก็ประมาณ 5,000 ผ่อนสบายๆ
ใช่ ใช่พิเศษกว่านั้นก็มีชุดแต่ง Fortezza รอบคันเหมือนกัน
การรอบคันก็คือเรียกว่าแต่งที่นี่เลยออกจากโชว์รูมหล่อๆไปเลย
พิเศษไปเลยใช่ ใช่สวยครบจบที่เดียวนะครับจบไม่เจ็บจบไม่เจ็บ
สวย จบไม่เจ็บด้วยนะคะโอเค
จบไม่เจ็บใช่ใช้เงินดาวน์ 0 บาทผ่อนเหลือ 5,000 นิดๆพร้อมฟรีชุดแต่งด้วยรอบคัน Fortezza
ค่ะ 5,000 นิดๆฟรีชุดแต่งย้ำฟรีชุดแต่งทั้งคัน
ครับหรือว่าใครอยากที่จะได้รถที่ประหยัดน้ำมันนะของเราก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
ครับตัวนี้ก็เป็นมาแรงเลยนะครับก็จะเป็น Corolla Cross
Corolla Cross
โปรโมชั่นเหมือนกันครับดอกเบี้ยต่ำสุด 1.19% ส่วนต่อไปถ้าเกิดว่าใครอยากที่เป็นรถครอบครัวระดับหรูๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
SUV หน่อยก็จะเป็น Fortuner นะครับ Fortuner ของเราตอนนี้พิเศษก็ดอกเบี้ยต่ำสุด
Fortuner
1.89% ลูกค้าอยากได้รุ่นไหนก็เชิญเข้ามาได้เลยนะครับเรามีโปรโมชั่นรองรับทุกรุ่นนะครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าออกรถเนี่ยสบายๆเลย
ใช่ครับ
นะคะให้ทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของรถได้โดยง่ายนะคะในช่วงเศรษฐกิจตอนนี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
สามารถมา test drive ได้เลยไหมคะคุณพี่
ใช่ครับก็มา test drive ได้เลยนะครับของเรามีรถ
มี ค่ะ
ทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะทดลองว่าขับแล้วเป็นยังไงเพราะว่าการที่เราซื้อรถสักคันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็ราคาหลายบาทนะครับ
ต้องตัดสินใจนิดนึง
ใช่เราก็มีรถ test drive นะครับให้กับลูกค้าเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะมีรถ
ตรงนี้
test drive ถ้าทางนี้เรามีการมาตรการการป้องกันในส่วนของโควิด
ได้ใช่ครับ
ที่เข้มงวดอยู่เหมือนกันนะคะ
ก็ต้องบอกว่าในส่วนของก่อนที่เราเข้ามาในโชว์รูมนะครับเราก็จะมีในส่วนของเจลแอลกอฮอล์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะเป็นแบบพิเศษที่มีวัดอุณหภูมิในตัวด้วยนะครับพร้อมกันนั้นเนี่ยเรายังมีเรื่องของสเปรย์ปืนสเปรย์พ่นนะครับก่อนที่ลูกค้าเข้ามานะครับก็จะเพื่อความปลอดภัย
ไปลองใช้มาแล้ว ค่ะ ค่ะ ให้พ่น พ่นทั้งตัว
นะครับแล้วก็ในทุกๆเย็นนะครับเราก็จะมีในส่วนของการพ่นฆ่าเชื้อในโชว์รูมแล้วก็ศูนย์บริการด้วย
โอเคสำหรับใครนะคะที่สนใจจะออกรถพร้อมชุดแต่งหรือว่า
ครับ
รถรุ่นอื่นๆนะคะของทาง Toyota สุพรรณบุรีเนี่ยเรามีช่องทางการติดต่ออะไรบ้างคะ
ก็ในส่วนช่องทางการติดต่อนะครับก็เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ 0 3 5 5 2 3 0 0 1 ถึง 4 นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับอันนี้เป็นเบอร์ call center
มีท่าด้วย
นะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะ เข้ามาเป็นเพื่อนกับเรานะครับเราก็มีในส่วนช่องทางอื่นอีกจะเป็นเรื่องของ Facebook นะครับก็ถ้าใครที่ยังไม่เป็นเพื่อนเรานะครับก็พิมพ์ง่ายๆนะครับพิมพ์คำว่า Toyota สุพรรณบุรีนะครับ035 523 001 ถึง 4 เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นช่องทาง Facebook นะครับหรือ Line แอดก็ @toyota/ แล้วก็ TSP นะครับตรงนี้ก็จะมีข้อมูลข่าวสารมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแคมเปญ
ค่ะ
นะครับหรือว่ากิจกรรมต่างๆซึ่งเรามีให้กับลูกค้าตลอดทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับผม
ก็คือสามารถมาสอบถามติดต่อข้อมูลได้ตลอดเลยนะคะในช่องทางที่ก่ล่าวมานะคะ
ใช ใช่ครับผม
โอเคสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวชาต้องขอตัวลาพี่เอกไปแล้วนะคะจะไปดูรถสวยๆก่อนนะ
ครับได้ ได้ได้ได้ยินดี
เผลอๆอาจจะได้ออกรถเลยค่ะพี่
อ๋อยินดีเลยครับผมเพราะของเราต้องบอกว่าสโลแกนของเราบอกว่าออกรถไม่ยากส่วนลดมากบอกเลยครับผม
ค่ะ โอ้ส่วนลดมากเลย
อ่า ครับ
จัดหนักจัดเต็มนะสำหรับที่โตโยต้าสุพรรณบุรีที่นี่นะคะโอเคค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะคุณพี่เอกสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโตโยต้าสุพรรณบุรีสาขาสำนักงานใหญ่เรียกได้ว่าที่นี่นะคะมีการป้องกันโควิด -19 อย่างเข้มงวดสะอาดปลอดภัยทุกจุดเพราะฉะนั้นนะคะลูกค้าทุกท่านมั่นใจได้แน่นอนค่ะไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะที่นี่ยังมีโปรโมชั่นแคมเปญรถพร้อมชุดแต่งนะคะแบบว่าเรียกได้ว่าสุดพิเศษมากๆเลยห้ามพลาดที่จะมาออกรถที่นี่กันนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจชุดแต่งอื่นๆของทาง fortezza นะคะของเราก็จะมีช่องทางการติดต่อเว็บไซต์ค่ะ www.fmt.asia นะคะแล้วก็เป็น YouTube Channel ค่ะ Forte Motor Thailand นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดว่าคลิปหน้านะคะเราจะไปอยู่ที่โชว์รูมไหนแล้วก็มีโปรโมชั่นสิทธิพิเศษอะไรมาฝากท่านผู้ชมอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะชาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปดูรถสวยๆกันดีกว่า น่าซื้อมาก